ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณได้นำเสนอเรื่องทานกถากับศีลกถามาโดยลำดับ ก็โดยนำปริยายจากที่ต่างๆที่ทรงจำแนกแสดงเอาไว้ เพื่อเป็นเครื่องประดับความรู้เป็นประการสำคัญแต่ว่าการให้ทานการรักษาศีลก็เรียงปกติธรรมดา หมายความว่าให้ทานนั้นก็อยู่ที่ ความรู้สึกมองเห็นคุณค่าของการให้ทาน มีความรู้สึกที่ดีต่อคนซึ่งเราจะให้ แล้วก็ไม่เสียดายในสิ่งที่เราจะให้ พูดง่ายๆว่าในคนเราลดโทสะได้ ในของเราลดโลภะได้ ในเจตนาเราลดโมหะได้ มันก็กลายเป็นการให้ทานไป ส่วนจะให้ในแนวสงเคราะห์ในแนวอนุเคราะห์ในแนวบูชา ก็เหล่านั้นเป็นรายละเอียด แต่ว่าเมื่อกิเลสเขาลดลงไปได้ในสามจุดอย่างนี้แล้วเนี่ย ทานด้วยวิธีการต่างๆมันก็เกิดขึ้นได้โดย สภาพจิตที่พร้อมจะให้ทานเนี่ย ในเรื่องศีลมันก็ เป็นสำนึกที่มองเห็นโทษของการ ละเมิดศีล มองเห็นคุณของการมีศีล แล้วก็มีความเคารพในไตรสิกขาคือศีล ศีลสิกขาเนี่ยมีความเคารพในศีลสิกขา มีความเคารพต่อตัวเอง มีความเคารพต่อพระรัตนตรัย เพราะว่าการรักษาศีลนั้นไม่มีใครไปบังคับบังบังคับเรา ไม่มีใครมาตรวจสอบเราเราต้องตรวจสอบตัวเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกดีต่อพระรัตนตรัยเนี่ย มีความเคารพหนักแน่นอยู่ในพระรัตนตรัยแล้ว การรักษาศีลไม่ว่าศีลห้าศีลแปดศีลสิบหรือศีลอะไรก็ตามก็จะดำเนินไปได้โดยดี เป็นการใจรักษาใจมากกว่า หมายความว่าใจเรารักษาใจเราเอง มีการสำรวมระวังที่เข้าถึงใจแล้วอาการเคลื่อนไหวทางกายทางวาจาก็เป็นศีลไปโดยอัตโนมัติ จากศีลเนี่ยไปสู่สัคคกถา คือการแสดงโทษไม่ใช่ แสดงเป็นการบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ แต่ว่าในสวรรค์นั้นเราจะพบว่าไปบรรยายไว้วิจิตรพิสดารที่ พวกวิมานวัตถุต่างๆ ส่วนมากก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปนะฮะส่วนสนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วย กามคุณทั้งหลายเนี่ย แต่ว่า ในแง่ของความเป็นจริงแล้วก็ เราสามารถจะมองผ่านความสุขในหมู่มนุษย์เรานี้ได้ เพราะว่า ความสุขที่เราสัมผัสในโลกมนุษย์ที่จริงก็ มีการลดหลั่นกันขึ้นไป มีการลดหลั่นกันขึ้นไป อย่างพวกคนทั่วไปพวกเศรษฐีพวก ก็สุขบ้างมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วแต่ นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ในโลกมนุษย์เนี่ยไม่ใช่ในพวกสวรรค์ทั้งหลายเนี่ย ท่านก็พรรณนาเอาไว้ ถึงความสุขความสะดวกสบาย ต้องการอะไรก็นิมิตเอาได้อะไรอะไรเนี่ย แต่ก็ยังบริโภคกามนะยังในบริโภคกาม ความสนใจในเรื่องสุขสวรรค์ในสมัยนั้นเนี่ยมันมีมาก ปรารถนาทิพยสุข ปรารถนากามที่เป็นทิพย์ เพราะฉะนั้นก็ทรงแสดงสวรรค์เสีย จนเกิดความพอใจเสร็จแล้วก็หักมุม แต่การจะหักมุมหรือไม่หักมุมก็แล้วแต่นะ อย่างในกรณีของพยาศาสตร์นี่ก็หักมุม ไปออกที่กามาทีนพคือโทษของกาม โทษของกามก็ทรงจำแนกไว้ เป็นอันมากเช่นว่าเป็นเหมือนกับหลุมฐานเพลิงบ้างเป็นเหมือนกับ เขียงหั่นเนื้อบ้างเป็นเหมือนกับถือคบเพลิงคบเพลิงทวนลมบ้าง ก็แสดงแต่ละอย่างเนี่ยเห็นเป็นโทษของกามทั้งหลายเนี่ย ว่ามีการเผาลนก่อให้เกิดความเดือดร้อน แล้วก็ตัวการใหญ่จริงๆก็คือพวก กิเลส พวกกิเลสกามพวกวัตถุกามมันก็เป็นของมันอย่างนั้นนะมันอยู่กับมันในโลก มีพระอรหันต์ก็เจอกับวัตถุกามแต่ว่าท่านไม่ยินดีแต่นั้นเอง เพราะวัตถุกามมันคือสิ่งที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นจนแล้วนอนแข็งใครๆก็เจอมัน ปกติธรรมดาเพียงแต่ว่า เอาว่าจริงมันใจคิดยังไงแต่นั้นเอง แล้วก็เมื่อแสดงโทษของกามแล้วก็ หาทางออกให้ เกิดอานิสงส์การออกจากกามผลคือความสุขความสงบความ เยือกเย็นปีติปราโมทย์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการ ละกิเลสต่างๆออกไปได้ แต่ว่าทำยังไงจะละได้เสร็จแล้วก็ทรงแสดงในเรื่องของ นิพพานนะฮะ ไม่ใช่เรื่องนิพพานเรื่องอริยสัจทั้งสี่ประการ อย่างที่ได้กล่าวไว้ในธรรมจักรวัตนสูตรเนี่ย อริยสัจสี่ประการเนี่ยจึงเป็นบทสรุปรวมของ ธรรมเทศนาทั้งหลายที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงเนี่ย ไม่ว่าจะแสดงที่ไหนก็ตามสรุปแล้วคืออริยสัจทั้งสี่ประการนั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อ พระเจ้าได้ทรงแสดง ไปถึงจบที่อริยสัจทั้งสี่ก็รวมแล้วก็ เป็น อนุบุ อนุปุพพิกถาห้าข้ออริยสัจสี่ข้อรวมไปแล้วเก้าข้อ ก็เรียกว่า อริยสัจเป็นสามุกังสิกธรรม แล้วก็ทั้งสองข้อในรวมแล้วก็เป็นโพลานุสาสนีเป็นธรรมเทศนาที่ ทรงแสดงมากที่สุด ก็ว่ากันตามความเป็นจริงแล้วก็ใน พวกทานพวกศีลมันก็ อริยมรรคนั่นเอง แล้วพวก สวรรค์ก็คือผล ผลก็อยู่ในกลุ่มของนิโรธ เป็นผลระดับล่างนะครับ ส่วนกามาทินพนั้นก็คือทุกขสัจนั่นเอง อเนคขมานิสงส์ก็คือนิโรธสัจ มันก็ทำไปทำมาก็เป็นไปเรื่องของอริยสัจนั่นแหละ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแสดงเนี่ย ก็ทรงทราบว่ายสกุลบุตรมีจิตสงบมีจิตอ่อนมีจิตปลอดจากนิวรณ์มีจิตเบิกบานมีจิตผ่องใสแล้ว จึงทรงประกาศพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เองคือ ทุกสมุทัยนิโรธมรรค จากนั้นดวงตาเห็นธรรมที่ปราศจากธุลีปราศจากมลทินว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งหมดล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา แต่เกิดขึ้นแล้วแก่พระยาสะณสถานที่นั้นดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทิน ควรรับน้ำย้อม คือพร้อมที่จะย้อมสีได้ ก็ซักจนสะอาดขาวสะอาดและพร้อมที่จะย้อมย้อมสีได้ พอดีเหตุการณ์ภายในบ้านของท่านยสะเนี่ย มารดาของยสะก็ขึ้นไปยังปราสาทเมื่อไม่เห็นลูกชาย จึงเข้าไปหาเศรษฐีแล้วก็ถามว่า ท่านเห็นยสะของท่านหายไปไหนท่านเศรษฐีผู้เป็นบิดาก็ส่งทูตขี่ม้าไปตามหาในทิศทั้งสี่ ส่วนตัวเองก็ไปยัง อิสิปตนะมฤคทายวัน แล้วพบรองเท้าทองวางอยู่ครั้นเข้าแล้วจึงเข้าไปในที่นั้น พระผู้มีพระภาคทอดพระเนตรเห็นเศรษฐีผู้เกลือบดีมาแต่ไกล ครั้นแล้วทรงดำริว่าไฉนหนอเราพึงบันดาลอิทธาภิสังขารให้เศรษฐีเกลือบดีนั่งอยู่ณที่นี้ ไม่เห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นี้ คือเนี่ยที่ เราพูดกันว่าการแสดงธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ย พระเจ้าทรงประกอบด้วยปาฏิหาริย์สามประการ คือที่ปาฏิหาริย์แสดงฤทธิ์เป็นอัศจรรย์ อาเทศนาปาฏิหาริย์คือตรวจสอบดูพื้นเพจริตอัธยาศัยแนวโน้มเอียงอินทรีย์ของบุคคลเหล่านั้น ก็มีพื้นฐานเป็นยังไงจะแสดงยังไงจึงจะให้เกิดผลดีงามแก่บุคคลเหล่านั้นเนี่ย แล้วก็ทรงวางธรรมะเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ปรากฏผลเป็นอัศจรรย์แก่ผู้ฟังในกรณีนั้นๆ แต่ว่าเป็นการใช้ในแนวผสมกลมกลืน คือถ้าเราพบในพระธรรมเทศนานี้จะเจอบ่อยมาก โดยเฉพาะอาเทศนาปาฏิหาริย์กับอนุสาสนีปาฏิหาริย์เรียกว่าใช้ทุกครั้ง เพราะต้องตรวจสอบภูมิหลังของคนผู้ฟังเสียก่อน ถ้าไม่ตรวจสอบภูมิหลังมันก็ไม่รู้จะเทศยังไงอ่ะ แต่พระเจ้าพอกำหนดพระทัยจะรู้ความรู้มันก็โผล่ขึ้นมาเต็มทันทีนะฮะ ก็เรียกว่าจะไม่ก่อนไม่หลังเลยทำไปก็รู้ทะลุปุโปร่งไป ไม่ใช่จะต้องสอบถามจะต้องศึกษาคิดค้น อะไรนะมองปราดก็เห็นทะลุปุโปร่งไปเลย แล้ววางพระธรรมเทศนาให้สอดรับกับพื้นฐานของผู้ฟังในขณะนั้นๆในขณะที่เขาฟังธรรมเนี่ยธรรมเทศนาก็ยักย้ายเปลี่ยนแปลงไปให้ตรงกับอัธยาศัยความคิดของเขาในขณะนั้นๆโดยผลของอาเทศนาปาฏิหาริย์ คือรู้ใจถ่ายใจของคนได้ ตรงนี้ผมสังเกตว่าใช้อิทธิปาฏิหาริย์ ยสะอยู่ตรงนั้นเอง แต่ว่าเศรษฐีไม่เห็น ใช้อิทธาภิสังขารคล้ายๆกับตอนพระ องคุลิมาไล่ล่าเนี่ยพระเจ้าก็ใช้อย่างเงี้ยใช้อิทธาภิสังขาร แต่นั้นใช้อย่างหนึ่ง คือไปเหมือนกับช้าแต่ไปเร็ว องคุลิมานวิ่งยังไงก็ไล่ไม่ทัน แต่ว่าถ้าดูแล้วก็ดูเดินธรรมดา แต่จริงแล้วก็ไปได้เร็ว เป็นอิทธาภิสังขาร เป็นคล้ายๆกับย่นปฐพีนะย่นแผ่นดิน แต่ว่าตรงนี้ก็อิทธาภิสังขารได้เรียกว่ากรรมบังกาย คือทำสิ่งที่มีไม่ให้มีหรือทำสิ่งที่ไม่มีให้มี เป็นอิทธิปาฏิหาริย์คู่กัน แล้วแต่ว่าจงจะทรงใช้ในตอนไหน อย่างเช่น ทรมานพระญาติของพระองค์สาวๆหลายท่านนะที่สวยๆแล้วก็หลงรูปตัวเอง ก็แปลกเหมือนกันนะพระญาติพระเจ้าหลายหลายท่านที่หลงรูปตัวเอง วิรูปนันทาวิรูปนันทานันทา ก็แต่ละรูปเนี่ยหลงตัวเองทั้งนั้นเลย เป็นหญิงสวยจนหลงอายุตั้งเยอะแล้วบางคนเนี่ยเราดูว่าน่าจะสี่สิบกว่าๆแล้วท่านยังหลงเท่านั้น พระเจ้าก็ทำสิ่งที่ไม่มีให้มี คือทรงนิรมิตเป็นรูปผู้หญิงปรากฏอยู่เบื้องหลังเบื้องเบื้องพระปฤษฎางค์คล้ายๆถวายงานพัดอยู่ ท่านทั้งท่านเหล่านั้นก็ได้พบเห็นแล้วก็เกิดสนใจปักใจอยู่ในรูปเหล่านั้น พระทรงบรรดาในรูปเปลี่ยนแปลงไปเป็นแก่ชรา จนถึงอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีนี่ในเวลาที่รวดเร็ว นั่นเป็นวิธีการวิธีการที่ทำสิ่งที่ไม่มีให้มี ตรงนี้ทำสิ่งที่มีไม่ให้มี เพราะฉะนั้นเมื่อท่านเศรษฐีเข้าไปเนี่ย พระพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็กราบทูลถามว่า พระผู้มีพระภาคทรงเห็นยสกุลบุตรบ้างไหมพระพุทธเจ้าข้าอันนี้แปลกนะฮะคือแสดงให้เห็นว่า ช่วงตรงนี้แหละช่วงที่พระพุทธเจ้าเทศอนัตตลกนสูตร โปรดปัญจวัคคีย์แล้วเนี่ยคงอยู่หลายวัน เพราะว่าเศรษฐีรู้จักแล้วพระเจ้าเป็นใคร แต่ยสกุลบุตรนั้นเข้ามาเนี่ยโดยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แล้วท่านก็ยังไม่ได้เรียกพระพุทธเจ้าอะไรนะฮะไม่ได้เรียกพระผู้มีพระภาคอะไร พระเจ้ารับสั่งว่ามานั่งลงเถิดเราจะแสดงธรรมแก่ท่านดูก่อนยสะที่นี้ไม่วุ่นวายที่นี้ไม่ขัดข้องมาที่นี้เถิดนั่งลงเถิดเราจะแสดงธรรมแก่เธอ ท่านเศรษฐีเรียกพระผู้มีพระภาค แสดงว่าเศรษฐีต้องเคยพบแล้วก็รู้จักพระพุทธเจ้า เรียกพระผู้มีพระภาคเรียกด้วยความเคารพนะฮะ เรียกด้วยความเคารพ แต่เรียกทั่วไปก็เรียกพระสมณะโคดมหรือมหาสมณะอะไรก็เรียกไปแต่นี่แสดงว่าเรียกด้วยความเคารพ เพราะในข่าวคราวที่เกี่ยวกับพระเจ้าเสด็จมาโปรดปัญจวัคคีย์ที่อิสิปตนมฤคทายวันก็คงไม่ไกลนะฮะ เพราะในที่อื่นท่านส่งคนขี่ม้าไล่ตามลูกชายไป ไปในสี่ทิศแต่ท่านเองก็เดินมาอิสิปตนมฤคทายวัน ก็เดินมาก็แสดงไม่ไกลยสกุลบุตรก็เดินมาก็ไม่ไกลเพราะฉะนั้นพระเจ้าไปเทศอยู่ที่นั่นก็คงจะเที่ยวบิณฑบาตแถวนั้น เพียงแต่ว่า ยังไม่พบกันเป็นกิจลักษณะ พอถ้าพบกันเป็นกิจลักษณะก็คงจะ ประกาศตนถึง พระรัตนตรัยทั้งสามเป็นสานะเพราะท่านเป็นทเววาจิกะอุบาสกนะฮะท่าน พ่อของพระยศเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้ารับสั่งว่าคือบดีถ้าอย่างนั้นเชิญนั่ง บางทีท่านนั่งอยู่ณที่นี้จะพึงได้เห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นี้ ก็ให้ความหวัง แต่ไม่ไม่รับสั่งโดยตรง รับสั่งว่าบางทีท่านนั่งอยู่ณที่นี้จะพึงได้เห็นยสกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นี้ ก็นั่งกันอยู่ใกล้ๆนั่นแหละแต่ว่ายสกุลบุตรเนี่ยท่านเป็นพระโสดาบันท่านไม่พูด ท่านเศรษฐีเองก็พอพระพุทธเจ้าประกันอย่างนั้นนะ รับสั่งทำนองรับประกัน ว่าจะเจอยสกุลบุตรท่านก็วางใจก็ปลงใจ อันนี้ก็ทำให้เกิดมันหมดเขาเรียกปริโภทคือไม่ต้องกังวล ไอ้จิตใจที่มามาด้วยความกังวลเป็นห่วงลูก ภรรยาก็ร้องห่มร้องไห้อยู่ที่บ้าน ตัวเองก็ต้องรีบมาเพื่อหาลูกชายไปคืนให้ภรรยาให้ได้ เป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัวแต่ก็โตนะฮะคงโตเป็นหนุ่มแล้วเพราะว่าแต่งงานแล้วเนี่ย แต่งงานแล้วแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามีลูกหรือไม่แต่บอกว่าแต่งงานแล้ว ครั้นั้นเศรษฐีท่านก็ร่าเริงบันเทิงใจว่าได้ยินว่าเรานั่งอยู่ณที่นี้แหละจะเห็นยสะกุลบุตรผู้นั่งอยู่ณที่นี้ จึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคครั้นนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง เมื่อเศรษฐีเกรบดีนั่งเรียบร้อยแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงแสดงธรรมะชุดเดิมนะฮะ ทานกถาศีลกถาสัคคกถากามาทิวนกถา แล้วอานิสงส์ของการออกจากกาม เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่าเศรษฐีผู้เกลือบดีมีจิตสงบมีจิตอ่อน มีจิตปลอดจากนิวรณ์เบิกบานจิตใจเบิกบานจิตใจผ่องแผ้วแล้ว จึงทรงประกาศธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงยกขึ้นแสดงด้วยพระองค์เอง คือทุกสมุทัยนิโรธมรรคข้อความตรงนี้เหมือนกันกับเรื่องของพระยศนะครับ ว่าดวงตาเห็นธรรมปราศจากธุลีปราศจากมลทิน ว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดาเนี่ย ได้เกิดแก่เศรษฐีผู้เกรือบดีณที่นั่งนั่นแล ดุจผ้าที่สะอาดปราศจากมลทินควรได้รับน้ำย้อมฉะนั้น ฉะนั้นเศรษฐีผู้เกรือบดีได้เห็นธรรมแล้วได้บรรลุธรรมแล้วได้รู้ธรรมแจ่มแจ้งแล้วมีธรรมอันอย่างลงแล้ว ข้ามความสงสัยได้แล้วปราศจากถ้อยคำ ปราศจากถ้อยคำที่แสดงถึงความสงสัยในพระสัทธรรม ถึงความเป็นผู้แกล้วกล้าไม่ต้องเชื่อคนอื่นในคำสอนของ พระศาสดา ได้ทูลคำนี้กับพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนักภาษิตของพระองค์ไพเราะนักพระพุทธเจ้าข้าพระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาอย่างนี้ เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำเปิดของที่ปิดบอกทางแก่คนหลงทางหรือส่องประทีปในที่มืดโดยตั้งใจว่า คนมีจักษุจะเห็นรูปดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอถึงพระผู้มีพระภาคพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสนะ ขอพระองค์จงทรงจำข้าพระพุทธเจ้าว่าเป็นอุบาสกผู้มอบชีวิตถึงสรณะจำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป เศรษฐีนั้นก็ถือว่าได้เป็นอุบาสกที่ถึงพระรัตนตรัยเป็นคนแรก มันมีประเด็นที่ควร พิจารณาว่า ธรรมะทั้งหลายนั้นที่จริงมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว พระเจ้าเพียงแต่ค้นพบตรัสรู้นี่คือค้นพบหลักธรรมะเหล่านั้นหลักสัจธรรมเหล่านั้น และนำมาเปิดเผยชี้แจงแสดงแก่โลกเท่านั้นเพราะงั้นการกระทำของพระองค์ก็อุปมาตรงนี้มันจะอยู่ในพระสูตรทั้งหลายนี้เยอะมาก เหมือนหงายของที่คว่ำคือแสดงว่าของมันก็มีอยู่แล้วแต่มันคว่ำอยู่พระเจ้าก็มาหงายให้ดู เปิดของที่ปิดก็แสดงว่าของมีอยู่แล้วแต่ก็ปิดฝาอยู่พระเจ้าก็มาเปิดให้ดู บอกทางแก่คนหลงทางก็แสดงว่าทางมันมีอยู่แล้วแต่คนเดินผิดทางเอง พระเจ้าก็ชี้ทางที่ถูกต้องให้ แต่ส่องประทีปในที่มืดก็แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีของอะไรวางอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าที่มืดมันบังเอาไว้ พระเจ้าก็ส่องประทีปเข้าไปคนก็เห็นแสงสว่างแล้วก็เห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง เอ่อเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงธรรมแก่บิดา ยสกุลบุตรพิจารณาภูมิธรรมที่ตนได้เห็นแล้วได้รู้แจ้งแล้วก็พ้นจากอาสวะทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น ทีนี้เป็นพระอรหันต์แล้ว พ่อก็เป็นพระโสดาบันลูกก็เป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีปัญหาอะไรแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงดำริว่า เมื่อเราแสดงธรรมแก่บิดาของยสกุลบุตรอยู่จิตของยสกุลบุตรผู้พิจารณาเห็นธรรมภูมิธรรมที่ตนได้เห็นแล้ว รู้แจ้งแล้วพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะความไม่ถือมั่น ยสกุลบุตรไม่ควรจะกลับเป็นคฤหัสถ์บริโภคกามเหมือนคฤหัสถ์ครั้งก่อน ถ้ากระไรเราพึงคลายอิทธาภิสังขารนั้นได้แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงคลายอิทธาภิสังขารนั้น เศรษฐีเครื่องบดีได้เห็นยสกุลบุตรนั่งอยู่ ครั้นแล้วได้พูดกับยสกุลบุตรว่าพ่อยส มารดาของเจ้าโศกเศร้าคร่ำครวญถึงเจ้า เจ้าจงให้ชีวิตแก่มารดาของเจ้าเถิดครั้งนั้นยสกุลบุตรจำเลืองมองดูพระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่เศรษฐีผู้เกลือบดีว่า ดูก่อนเครื่องบดีท่านจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ยสกุลบุตรได้เห็นธรรมด้วยญาณทัศนะเพียงเสขภูมิเหมือนท่าน เมื่อเธอพิจารณาภูมิธรรมของตนตามที่ตนได้เห็นแล้วได้รู้แจ้งแล้วพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่น ดูก่อนเครื่องบดียสกุลบุตรควรหรือเพื่อจะกลับไปเป็นเครือขัดบริโภคกามเหมือนเป็นเครือขัดครั้งก่อน เครือบดีก็กราบทูลว่าข้อนั้นไม่ควรเลยพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสรับรองว่ายสกุลบุตรได้เห็นธรรมด้วยญาณทัศนะเพียงเสกภูมิเหมือนท่าน เมื่อเธอพิจารณาถึงภูมิธรรมที่ตนได้เห็นแล้วได้รู้แจ้งแล้วจิตพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นดูก่อนเครื่องบดียสกุลบุตรไม่ควรจะกลับเป็นเครือขัดบริโภคกามเหมือนเหมือนเครือขัดครั้งก่อน เศรษฐีจึงกราบทูลว่าการที่จิตของยสกุลบุตรพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ถือมั่นนั้นเป็นลาภของยสกุลบุตรยสกุลบุตรได้ดีแล้วพระพุทธเจ้าข้า ขอพระผู้มีพระภาคมียสกุลบุตรเป็นปัจฉาสมณะ จงทรงรับภัตตาหารของข้าพระพุทธเจ้าเพื่อเสวยในวันพรุ่งนี้เถิด พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคทรงรับโดยดุษณีภาพแล้ว ครั้นเศรษฐีผู้เกลือบดีทราบการนิมนต์ของพระผู้มีพระภาคแล้วได้ลุกจากที่นั่งถวายบังคมพระผู้มีพระภาค ทำประทักษิณก็กลับไป เมื่อเศรษฐีกลับไปไม่นานยสกุลบุตรก็ทูลคำนี้ต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระพุทธเจ้าข้าขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชาพึงได้อุปสมบท ในสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า เธอจงเป็นภิกษุมาเถิดแล้วได้ตรัสต่อไปว่า ถ้ามาเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เถิด คือพระยสะนี้ท่านเป็นพระอรหันต์ ตอนกล่าวกับท่านอัญญาโกณฑัญญะไม่กล่าวอย่างนี้หรอกจงเธอจงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวดีแล้วจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด แต่พระยสะนั้นท่านจบพรหมจรรย์แล้ว ก็บอกให้ประพฤติพรหมจรรย์ ก็เป็นเนติแบบอย่างแก่คนอื่นนะฮะเป็นไปโดยอัตโนมัติ ท่านก็จบพรหมจรรย์แล้วเพราะงั้นจึงรับสั่งว่า จงเป็นภิกษุมาเถิดธรรมเรากล่าวนี้แล้วจงประพฤติพรหมจรรย์แต่ไม่มีคำว่าเพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด เพราะท่านทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบแล้ว ท่านฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอ ยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี